ตัดทรงตำรวจครับ ตัดทรงตำรวจนี่ผมจะทำแบบนี้
ตลอ
ทรงตำรวจดูนะครับ ใส่เบอร์สอง มึงก็พูดไปว่ายังไงก็ได้ไปสมัครตำรวจทิศนี่
อืม
ใช่ไหม
ทหาร
ไปไปเป็นทหารเนาะก็เลยตัดทรงแบบตำรวจเอาดูใช้เบอร์สองตัดนะครับปืด ปืด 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 นี่เขาเรียกทรงตำรวจทหารใช้เบอร์สองเป็นตัวตัดนะครับดูนะครับ ตัดง่ายด้วย ปืด ปืด
ทิกตอกชื่ออะไรนี่ทิกตอก
ปืด
หน่อย
วันชัยประมูลศรี ออ้อนกันงา
อ๋อ
สองอย่างมีสอง TikTok Story ชออ้อนบาร์เบอร์ ในไลน์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สอง หก ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เบอร์โทร คุยได้ทุกเวลา ครับนี่คือวิธีตัดทรงทหารตำรวจใช้เบอร์สองตัดแล้วเอาเบอร์ เบอร์หนึ่งนะครับมาสวมเนี่ย เก็บขอบนิดนึงอย่างเงี้ย เนี่ย เก็บขอบมาด้านขวัญเนี่ย เก็บขอบมาขอบมาขอบมาถึงขวัญเนี่ยฝั่งซ้ายก็เช่นเดียวกัน มุมหน้าผากตรงนี้กับคิ้วกับหูเนี่ยให้ได้สามเหลี่ยมด้านคุณด้านคุณฐานคุณสูงเคยบอกไปแล้ว ให้มันได้ฉากของมันพอดี นะมันจะเข้าฉากเลยเห็นไหมครับ เชื่อมมาหาขวัญ ปึ๊บ วางปัตเตอร์เลียนเบอร์หนึ่งออก แล้วก็เอาเบอร์ศูนย์มา จากมุมหน้าผากเก็บออกเลยปึ๊บ ปึ๊บ เบอร์ศูนย์เป็นตัวเชื่อมนะครับ นี่ฝั่งซ้ายเราจะมาดูฝั่งขวา มุมหน้าผากเช่นเดียวกัน ไปขวัญนะครับเชื่อมมาขวัญเนี่ย
ฝนก็ตก
ครับ อันนี้เป็นวิธีตัดแบบทรงตำรวจทหารทรง ราชการ เป็นที่เป็นรับใช้ชาติ
ตอน
ครับขอบคุณครับ
มันเตรียมไหมเนาะ
เต็ม นะ
หมูมีขี้กาเคียอีกนี่ โอ้น้องเที่ยว
ขอบคุณครับสวัสดีครับ เสร็จแล้วครับอยู่บ้านอะไรครับ
โจบานนาครับ
อยู่บ้านนาบ้านนานี่แปลว่าเป็นคนที่อยู่ตามทุ่งนาเนาะครับเนาะ
ครับวัยรุ่นปลายนาครับ
เออไม่รู้วัยรุ่นไปนาดูครับเมื่อตัดเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับเนี่ย ปุ๊บนี่เขาเรียกว่าทรงทหารทรงตำรวจเมื่อตัดเสร็จผมสรุปให้ดูบอกชื่อบอกอะไรไหมไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้องครับ
เอาขอบคุณครับสวัสดีครับ